เอามาจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดอิหยัง ฮู้บ่ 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 อันนี้คือต้นหอมค่ะ ได้มาเมื่อเช้านี้เนาะ ไปธุระปะปังมาเสร็จแล้ว มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยัง เมนูอิหยังวะติ เมนูแบบว่าใครๆ ก็ทำกินได้ มาแจกสูตรแกงอ่อมหมูง่ายๆ สบายๆ สูตรทำกินที่บ้านเนาะค่ะเนาะ กับครอบครัว มาพี่น้องมาเบิ่ง มีหยังสาวไทยมีหยังวะติ มื้อไปซื้อมา ไปเห็นผักชีพี่น้อง เรื่องของเรื่อง ให้ผัว พี่น้อง เว้าพื้นผัวก่อน เบิ่งผักชีที่ได้ ให้ผัวซื้อ อันเขาหยิบผักชีให้ นางจ่งอันงามๆ ไว้ให้ทางร้านค้า แต่เอาอันขี้ร้ายเจ้าของมา เบิ่ง เหลือง บ่รู้สิเหลืองจั่งใดแล้ว เหลืองนี่ เหลืองพร้อมที่จะไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ ก็คือหมายถึงว่า พร้อมเน่าพร้อมตุยนั่นเอง พี่น้องเอ้ย ละเบิ่งแหน่ นี่ก็สิเอาไปล้างซะก่อน จั่งค่อยสิได้นี่ สิมาเตรียมหั่นหมู หั่นหมา หั่นเนื้อเนาะพี่น้อง แล้วก็หั่นผักไว้ แล้วก็สิเอาใส่อ่อมป้อมแอมแป้มไว้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ล้างผักจ้า โอ้ย คือมืดแท้ เปิดไฟเบิ่งกันนะ แจ้งบ่ ล้างผักนะคะ ล้างผัก ผักนี่ก็เลือกเอาพี่น้อง เลือกกันนี่แหละ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวอัน ไอ้นี่ เลือกผักนี่ย้านตั้งแต่อัน บอกให้เลือกผักพี่น้อง ทั้งจ่มทั้งเฮ็ด แต่ก็ยังโอเคอยู่ พอได้อยู่ แต่ว่าอันนี้นั่นติ อีกกำหนึ่งนั่นติ จะแม่นขี้ฮ้ายหลาย ลาวก็ได้ แต่เราเอาใส่ใส่ เราเอาใส่ผ้าถาดไปบ่ฮึ ใส่ผ้าถาดนี่ละไว้ ล้างใส่ถาดไว้ก่อนพี่น้อง แล้วเราจั่งค่อยสิมาตัดทีหลัง แกงอ่อมหมูแหม แต่ว่าหมูเพิ่นก็อยู่นี่ก็ เขาเอิ้นอิหยังหนอ มันเป็นส่วนอิหยังเอิ้นบ่ถูก เป็นหมูติดมัน แต่ไม่ใช่เป็นหมูสามชั้นแหมพี่น้อง บ่แม่นหมูสามชั้น ล้างเรียบร้อยแล้ว มันจะมีออกแบบสันนอกสันในหรือสันหยังก็บ่รู้พี่น้อง แต่ว่าอัน หวังว่าสิหั่นถูกทาง เดี๋ยว อันดับแรกเราก็ต้องแบ่งมันก่อน ว่าเราสิหั่นไปลายใด แต่ก็ต้องแบ่ง มันจั่งค่อยอันนี้ง่าย ต้องหั่นไปอีกด้านหนึ่ง มันก็หลายพี่น้อง กินผู้เดียว พ่อใหญ่ก็บ่ได้กินนำดอก อันหมูอันนี้ หั่นเฉียงๆ จักหน่อย นี่เห็นบ่ หั่นเฉียงๆ ส่วนที่เหลือก็จะเอามาทำเป็นผัดก็ได้ ผัดใส่กะหล่ำก็ได้ อิหยังซี้นะ หั่นถืกทางบ่บุนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน น่าจะถืกทาง ถ้าหั่นหมูหั่นบ่ถืกทางน่ะ หยาบปานกินเกิบเด้อพี่น้อง ดาวเทียมพร้อมน่ะ หยาบ หั่นให้ถูกทาง หั่นไม่ถูกทางนี่กินหยาบ ปานหยามเกิบดาวเทียมพี่น้องเอ้ย บ่ต้องพูดถึง มาที่นี่เฮาก็มาตำหมากพริกเด้อ หมากพริก หมากเผ็ดนี่แหละพี่น้อง ใส่ครกหินเพราะหยัง เพราะว่ามันง่าย มันแหลกไว ถ้าผู้ใดมักใส่กระเทียมดับกลิ่นอันนี้ก็ใส่ไปหน่อย จักหัวกีบน้อยๆ พี่น้องเด้อ ปกตินี่สิบ่ใส่ดอก แต่ว่าใส่จักหน่อยก่อน ให้พอได้เพิ่มกลิ่นจักหน่อย นี่ตำเข้าไป แต่ว่าใส่กระเทียมแล้วบางทีมันจะออกแบบเปรี้ยวๆ <laughs> ตำเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเห็นบ่ นี่ ส่ำนี้ล่ะ บักพริก เผ็ดแฮง เอาส่ำนี้พอ <coughs> แล้วอันนี้เฮากะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูกับผัก ผักหั่น บ่ได้หั่นให้เบิ่งค่ะ เพราะหยัง เพราะว่าทุกคนก็หั่นผักเป็นคือกันล่ะ มีพื้นฐาน บ่ต้องมานั่งบอกกันอีกเนาะค่ะเนาะ ทีนี้สาวไทยก็สิเตรียมเอาใส่หม้อเด้อบาดนี้ ขวดใส่หม้อค่ะ ขวดใส่หม้อ เดี๋ยวเด้อ ก็คือสาวไทยนี่สิรวน เขาเอิ้นหยัง สิรวนหมูไปเลยกับลงไปในหม้อเลยเนาะค่ะเนาะ กับบักพริกใส่รวนกันให้มันสุก เดี๋ยวหากะละมัง อิหยังเกาะ ทัพพีก่อน เอา ได้ทัพพีแล้วบาดนี้ สาวไทยสิเฮ็ดจั่งซี้ตั๊ว นี่เห็นบ่ นั่น แล้วก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง รวนไปซะก่อน ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเพื่อจะไม่เป็นการติดก้นหม้อ เดี๋ยวสาวไทยสิไปเอาอันนี้ก่อน บางคนน่ะเพิ่น <coughs> โอ้ย สมัคร <coughs> เพิ่นก็สิตำบักพริก <coughs> โอ้ย สมัครกับตะไคร้ใส่พร้อมกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวไทยสิไปเอาตะไคร้กับใบบักกูดก่อน ตะไคร้ใบมะกรูดแช่แข็งพี่น้องนี่ เอาใส่ไปเลยจ้า หั่นไว้เพราะหยังอยู่เมืองนอก ถามว่า มันไอ้นี่บ่ มันไอ้ เขาเอิ้นหยัง โอ้ย ใบมะกรูดฉันก็สิเบิดแล้วตอนนี้ ก็ใส่อันแยกกันไปเลย บางคนเพิ่นก็สิตำมันตะไคร้กับบักพริกรวมกันเนาะค่ะเนาะ แต่สาวไทยบ่ได้ตำ เพราะว่าหั่น มีหั่นแช่ไว้ในอันช่องแข็งก็เลย นี่ถ้าผู้ใดมักใส่ข่าก็ใส่เด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวไทยบ่ค่อยมักใส่ข่าปานใด มันเฮ็ดให้รสชาติอาหารมันจืด มันบ่แม่นต้มยำเนาะพี่น้องจ้า สาวไทยก็ใส่ตั้งแต่ตะไคร้นี่ล่ะ กับใบบักกรูด แล้วแต่คนมักเลยจั่งซี้เนาะพี่น้องจ้า บางคนน่ะ ใส่เฮ็ดแนวกินน่ะ เขาเจ้าสิมักกัน เขาเอิ้นหยัง บางคนจะมักใส่เกลือ คือจั่งสาวไทยนี่ สาวไทยก็มักใส่เกลือ น้ำปลาก็คือส่วนน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮาปรุงเกลือดีกว่าจั่งซี้เนาะ เกลือก็สิเอาใส่แบบว่าอัน คือจั่งอันเชฟนั่นล่ะ เชฟเนี่ยเอาใส่หน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อเฮาใส่หลายมันก็เค็มเนาะ บ่แม่นใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้ มันบ่แม่นผงชูรส อันนี้เกลือ คนบาดนี้ เพื่อเฮาสิใส่น้ำปลาแดกปลาร้านำ แต่ว่าน้ำปลาแดกปลาร้างวดนี้ขอเสนอน้ำปลาร้าอัน ไอ้ที่กินกับยี่ห้อของอันนรสิงห์ล่ะพี่น้อง เอามาผสมกันกับอันอีกยี่ห้อหนึ่งกับพ่อใหญ่วิเชียร ใส่ปลาแดกปลาร้าลงไป มีส่ำนี้ <coughs> โอ้ย <coughs> แล้วก็ใส่ของพ่อใหญ่วิเชียรนิดนึง ปลาแดกของพ่อใหญ่วิเชียรนี่แซ่บอี ฝาแดงเด้อพี่น้อง ฝาแดงมันจั่งแซ่บ เฮ็ดแบบบ้านๆ นี่ล่ะพี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าใส่ล้างนี่ไปหลายแล้ว พอมันได้กลิ่นแบบว่ากลิ่นปลาแดกของแท้บ้านเฮานะ เฮาก็คั่วต่อไป ให้เพิ่นฟดอ้อๆๆๆ จั่งซี้ล่ะ น้ำก็แล้วแต่เฮาสิมักใส่ ใส่หลายก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ก็สิรวนให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยก่อน ให้หมูสุกจั่งค่อยสิเอาผักลง บ่ซั้นถ้าเอาผักลงตอนนี้ก็หมูบ่ทันได้เปื่อย อันผักนี่เปื่อยแล้วจั่งซี้เนาะพี่น้องจ๋า ก็ปล่อยให้เพิ่นเดือดอ้อๆๆๆ อยู่นี่ซะก่อน มาพี่น้อง ได้เวลาแล้วบาดนี้ หมูก็เปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็มาเอาผักลงจ้า อุ้ย ฮ้อน ใส่ไปเลยจ้า อุ้ย ตัดบ่เบิด เอาใส่เข้าไป ใส่มันทุกอย่าง ใส่เข้าไป โอ้ย เหี่ย นี่ ผักอีตู่ก็ใส่ไปนำเลยพี่น้อง ใส่ละเหี่ยลงใส่ ผักอีตู่ ผักอีตู่กับผักอีตู่แช่แข็งคือกันล่ะพี่น้องนี่ เอาอันใส่ไปเลย เดี๋ยวคนก่อน คนจักหน่อยก่อน เพราะว่าให้ผักอันแข็งๆ มันลงแต่ล่าง มันสิได้ เขาเอิ้นสุก สาวไทยเป็นคนที่กินแกงอ่อมนี่ก็คือกินผักเปื่อยนิดนึงพี่น้องจ๋า ผู้ใดมักกะ มักบ่เปื่อยก็ถิ่มลงเอาขึ้นโลดพี่น้อง แต่สาวไทยมักแบบว่าเปื่อยนิดนึง ประมาณจั่งซี้นะ แต่ไม่ถึงกับว่าเปื่อยเอเลเป็นคือจั่งอันต้มจับฉ่ายดี บ่แม่นแบบนั้น นี่ เฮากะใส่ผง ใส่ผงว่าซั่น ผักอีตู่แช่แข็งพี่น้องนี่ ทีแรกก็เฮ็ดพอดีล่ะ ที่ว่าสิบ่นี่ เอาใส่เข้าไป ใส่หลายๆ มันจั่งแซ่บนี่ เอา ปลูกเองดอกผักอีตู่บ่อึดปีนี้ ซิมก่อนพี่น้อง บุ้ย แซ่บพอดี แซ่บลืมผัว นัวลืมชู้ พุ้นละพี่น้องจ๋า ซิมเบิ่งเดี๋ยวเด้อ เนียน แซ่บ ไปแล้ว บ๊ายบาย